บรรยากาศบรรยากาศ ก่อนหลวงตาบุญชื่นจะเดินธุดงค์มาถึงตรงสามแยกวัดทุ่งใหญ่ วัดทุ่งใหญ่นี่ก็ชื่อคล้ายๆจังหวัด ที่นครศรีธรรมราชเลย สวัสดีครับ
นี่นี่จะเดินมาถึงไหน
ถามผมหรือถามหลวงตา
ถามถามถาม
ถ้าถามผมว่าเดินมั่งไม่เดินมั่ง
ไม่พระอาจจะเดินไปถึงไหน
เดินมาจาก
จังหวัดถึงจังหวัด
อำเภอกวางกวางดีๆหลวงตาเดินมาจากอำเภอ หาดใหญ่ เดินเลียบมาทางริมทะเลไม่ได้วิ่งสายมาสายหลักมานคร มาสุราษฎร์ ประจวบชุมพรประจวบแล้วก็มาลาด เก้าเขตราชบุรีตอนนี้เก้าเขตกาญจนบุรีสุพรรณแล้วเนาะ
สุพรรณสุพรรณ
เออกาญจนบุรีก็สุพรรณ
สุพรรณแล้วมาจังหวัดอุทัย
เดี๋ยวก็จะไปแถวแถว ชัยนาทนครสวรรค์แล้วก็เลียบไปตามตะเข็บแบบนี้แหละไปตามพม่า ไม่ได้ข้ามฝั่งพม่านะแต่ว่าเนี่ยชิดๆแบบพม่าแบบเนี้ย ก็ไปจังหวัดนู้นจังหวัดนครพนม
ถึงสามพันกิโลไหม
สามพัน สี่ร้อยสิบห้า กิโลระยะทาง แต่อาจจะมีขาดมีเกินบ้างช่วงที่ว่าจำวัดเราจะเดินเข้าไปอย่างเงี้ยเอออาจจะเกินบ้างก็ได้แต่ว่าระยะทางที่ เกณฑ์กำหนด สามพันสี่ร้อยสิบห้า ไม่ได้บอกหวยนะ หลวงตาอายุเจ็ดสิบสี่ บวชพระสิบสามพรรษา แต่ว่าอีกเดือนเดียวสิบเจ็ดสิบห้าเนาะ เดินเก่งเนาะ เจ็ดสิบสี่นี่ไม่ใช่น้อยเนาะ เดินวันยี่สิบสามสิบโล เจออาสาสมัครอีกแล้วสวัสดีครับ สีเหลืองๆน้ำอะไร <laughs> อย่าบอกว่าน้ำกระท่อมนะ นี่ฮะ กาวกล้องหมดแล้วครับ ตอนนี้โควิดมาอีกแล้วเนาะ ปีเดียว เนาะ แย่เนาะ ปีในแม่ด้วยยิ่งอายุเยอะ
แม่ก็ไม่ไทย
ไม่ได้แวะมา
ๆโอ้ แข็งแรงใช่ไหมแม่แข็งแรงใช่ไหม นั่นน่ะถึงแล้วน่ะใกล้ๆแล้วน่ะ เดินแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว มาจากไหนกันนะ
อยู่นี่ครับ
ทุ่งใหญ่เนี่ย
วังคันนะครับ
ไม่อยู่คันตรงนู้น
โอ้ยวังคันนี่ไกลเนาะนู่นจากนู้นก็วังคันเหมือนกันนะ
เขตวังคันครับเขต
ตำบลตำบลเฉยๆ
อืมวังคันนี่กว้าง
ตำบลเฉย แต่นี่คือหมู่บ้าน
หมู่บ้านวังคัน อนุตำบลวังคันนะดิ
เนี่ยเนี่ยตำบลวังคัน
ก่อนนั้นน่ะหมู่บ้านวังคันตำบลวังคันผมบอกว่ากว้าง ใหญ่มากตำบลนี้ คนเยอะ
สุดเขตสุดเขตวังคันก็เป็น บ้านไร่
อะไรนะ เมื่อคืนที่โรงเรียน
ลังงาม
รางงาม ไม่ได้ไปเหรอ
วันนี้ วันนี้วันนี้สุดที่ไหน
ยังบอกไม่ได้
หนูว่าจะไปร่วมด้วยสักหน่อยไม่รู้ว่า
ได้ก็ประมาณเนี้ยประมาณไม่ถึงบ้านไร่หรอกเพราะว่าไกล
จะเป็นอาสาช่วยเก็บน้ำ
ไอ้แต่เห็นพี่เขาบอกว่าบ้านไร่
บ้านไร่ไม่ถึงหรอก สามสิบกว่าโลอ่ะไม่ถึง จากปากทางวัดโรงเรียนมาก็สามสองโลแล้ว
ได้
เขตเขตบ้านไร่ก็อีกสามโลเนี่ยสามโลก็ถึงเขตบ้านไร่แล้ว
ใช่
เข้าเขตบ้านไร่แต่ไม่ถึงตัวเมือง
ใช่ครับ
<laughs> พี่ก็
อันนี้ภาคเที่ยงนะก็สงสัยจะเป็นทับเพิ่งนี่ละมั้ง
ไม่แน่ไม่แน่ชัดผมตอบไม่ได้
กว่าจะหลุดจากนี่ไปก็
ไม่อยากจะตอบถ้าไม่รู้จริง มาอีกแล้วสามนาทีอีกแล้ว บรรยากาศ ถอยถอยเข้าเดี๋ยวเขาถอยออก โอ้ศรัทธา คนเดียวเหรอ
สองคนกับแฟน
โอ้โหก็ถือว่าคนเดียวกัน โอ้ศรัทธาจริงศรัทธาจริงไป ไปไปไป เราก็ถ่ายเก็บไปเรื่อยๆเผื่อเขาไปเห็นคลิปวิดีโอหลวงกิจจะได้กดติดตาม
ใช่
คนตาย
เอาคนได้
ล่วงล่วงกิจ Channel เจอช่องที่กำลังท้ายปีเศร้าสามสามคนเนี่ยเจอช่องล่วงกิจ Channel เพื่อไปเห็นคลิปตัวเองกดติดตามกันนะ
จ้า
จ้านี่เล่เป็นไหม ฮัดเล่มั้งเลยโลกโซเชียล
อะไรนะ
YouTube เคยเล่ไหม
ดูดูค่ะเล่นเล่นอยู่
เออฮัดเล่มั้งเลยเพราะว่าตอนเดียวตกข้าวเราตึงเด็กว่าเราไม่รู้เรื่องแล้วต้องให้ตั้นเด็ก ไม่ใช่เล่ว่าอ้ามอ้ามรู้งามกำนะ <laughs> ถ้าเล่อ้ามรู้งามกำมันปักตะมัน โอเคนะขอบคุณมากนะ
คนแน่นเลยอ่ะ
ค่ะค่ะ
ช่องล่วงกิจ Channel จำได้ไหม
ค่ะ
บอกให้ลูกก่อนหน้าเลยตึงกดติดตามกันเลยเห็นแม่ในนี้ต่อเดี๋ยว ขอบคุณครับ
ค่ะขอบคุณค่ะ
แรงตายเป็นปันนี้แล้ว
จ้า
ถ้าพูดกลางนี่พูดเพราะใช่ไหม
จ้าจ้า
โอเคขอบคุณมากพูดกลางเหรอ
ค่ะ
ก็จองล่วงกิจตาเนี่ยเป็นคนตายนะพี่ต้องเล่ม
สายรองเท้าหลุด
ไม่ผมปล่อยมันลุด
อ๋อ
มันลุดแล้วลุดหลาผมขี้เกียจพก
อ๋อ
กับผมไปก่อนนะครับ
จ้าจ้าจ้า
ปากทางเข้าวัด ทุ่งใหญ่ครับบรรยากาศครับเอาห้านาทีอีกแล้วเอาเราถ่ายเราถ่ายหมดแหละ โอ้คุยไปเรื่อย วัดดีครับ
สวัสดีค่ะ
คนตายเออ เอ็นได้ยินว่าวัดดีครับ
พายลงไป
ก็ไม่เล่นกับเรานี่เราเคลื่อนเลยนี่เบอร์
เขาไม่เล่นด้วยป่ะเขาเล่นด้วยไม่เล่นกับเขาเขาเขินเลยใช่ป่ะ
อะไรอ่ะ
เออ
เขาเขินเลยไม่เล่นกับเขาด้วยแหละ
เออ
เล่นอะไร
เราเราชวนคุยก็ไม่คุยด้วยอ่ะ
เขาเขินเลยคุยไม่มีใครคุยเขินเลย
คือคือ ป่าป่าป่าถ้าตายก็ออกนะถ้าก็ไม่เล่นกับเราก็ไม่เล่นเราขึ้นภาษากลางว่าชวนคุยแล้วไม่คุยด้วยเราเขิน
ก็เล่น
ไม่เวลาเขาคุยใต้มาเราคุยไทยเราก็เขินเหมือนกัน
ก็เล่นก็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 เล่นพูดได้เราเราพูดของเราเราก็เขิน
เออ เขินเหมือนกัน
เดี๋ยวก็ว่าเราว่าเราเหน่อ
เราก็เขินเหมือนกันนะ
เราก็เขิน เขาเออเขาใต้มาแล้วเราพูดอย่างนี้ไปก็ว่า
สุพรรณไหมสุพรรณไหม
สุพรรณแท้แท้
สุพรรณโอ้ยคนสุพรรณเสียงเพราะ
สุพรรณแท้แท้
<laughs>
พ่อพ่อก็มาแม่
พ่อก็มาแม่ก็มามาหมดบ้านเลย
เพราะ ที่พี่พูดนี่ออกสื่อนะ
อ้าวกูตายห่า
<laughs> โอเคครับอ่ะผมจบคลิปก่อนพี่ไปค้นหาช่องหลวงกิจ Channel ด้วยนะ แล้วกดติดตามด้วยพี่กำลังออกสื่อจริงผมไม่ได้พูดเล่น
เออไม่รู้นะนั่นนึกว่าพูดเล่นนะเนี่ย
เอาพูดจริงนี่ผมก็
โอ้ตาย
ถ่ายอยู่เนี่ยอ้าวเนี่ยถ่ายหมดเลยเนี่ย
ตายเลยคนทุกคนทุก
ตายเลยตายเลย
ไม่คนสุพรรณน่ารักอยู่แล้ว
คนสุพรรณพ่อก็มาแม่ก็มา
พ่อก็มา
มากันทั้งบ้าน
ธรรมชาติดี โอเคขอบคุณมากครับขอบคุณครับขอบคุณครับ